รองผู้บัญชาการภาค ห้า ได้เข้ารับการฝึกอบรม ตามพรบการชุมนุม ที่ลานฝึกกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม พลตำรวจเอก สุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการฝึกอบรม การปฏิบัติงาน ตามพรบการชุมนุมสาธารณะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยมีพลตำรวจตรี อิทธาพล ยี่สาคร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พันตำรวจเอกไพรัตน์ คุ้มล้วนล้อม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวแทนภาค ห้า เข้าร่วมรับการฝึกอบรม ในครั้งนี้ด้วย วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน